เห็นบ่
โอ้บ่ถึง หนาครับ
จ้า สวัสดีจ้ะ มาแล้วจ้ะ
ครับสวัสดีครับ มาคือเก่าแล้วพี่น้อง
มาคือเก่า
เออนอนบ่หลับหรอก
หมานยาม
ยามแล้วครับมันพอได้อยู่ พอหนานี่ฝนตกเล็งแน่มันกะ พอมีนะครับป่า คนก็หาไหลกันแหละพี่น้องแต่เขาก็ต้องมานะ มันยามเนี่ยมันเคยนอนบ่หลับหรอกพี่น้องมันเคยแท้งเลย นี่แหละครับ สะบวกคู่ขีบเฮานี่คือเก่า
หัวคู่ใจ
นี่แหละ หมวกพิฆาตเฮานี่แหละ อาศัยหลายเงียงแหละพี่น้อง ก็อยู่หม่องเก่าๆเพื่อครับแจ้งน้ำตอนเนาะ นี่แหละการหาอยู่หากินพี่น้อง บ่หากับบ่ได้กินเฮา หากินละให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะว่าวิธีหากินเป็นจังได มันก็หากินได้หลายทางครับใส่ดากแน่ใส่รอบแน่เฮาหากก็หาแท่งแน่พี่น้อง เดี๋ยวครับ เฮาก็บ่เฮ็ดผิดกฎหมายดอกคือ หมู่นึงไปซอดเอาเนาะเฮาก็บ่เอาหรอกแบบนั้นเฮาแทงเอาเด้อพี่น้องบ่ต้องเอาเปรียบปลาไป ตามมาพี่น้อง พอแล้วพี่น้อง
จ้ะพรพ่อลูกเราจะใช่ล่ะ
เนี่ยครับ นี่ครับ
เห็นบ่
มาเบิ่งเดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่ง ไปมา เห็นบ่เนาะ
เห็นบ่รู้จ้ะ
หมูลูกมันครับ
เห็นบ่
เห็นบ่พี่น้อง นี่ครับ หมูลูกมันพี่น้อง นี่แหละ เห็นบ่พี่น้อง บัดนี้เขาสิจอบแล้วพี่น้อง น้ำกะขุ่นๆมันเป็นได้บุ ยืนจอบน้องกันพี่น้อง ก็สิมืดแน่ละพี่น้องเพราะว่าผมที่ยืนจอบตรงนี้ ให้มือกล่องอยู่ทั้งหลังพี่น้อง ไม่ครับลูกมัน ลุ้นกันพี่น้อง สิตัวนี้ตัวน้อยค่อยลุ้นกัน ให้มือกองทำหน้าที่พี่น้องไป ผมก็ที่ยืนประจำตำแหน่งพี่น้อง นี่แหละ
ต้องแอบทางหลังเพิ่นจ้ะ เดี๋ยวปลามันสิตื่นแสงไฟ มันสิบ่เข้ามา
ก็สิโดดตัวก็ให้มันลึงไปก่อนพี่น้อง น่ามันคุณสิเห็นบ่ทนแล้วเขาลุ้นกันพี่น้อง ยางลุยมาแต่พุ่นละพี่น้อง มาพอพอดี
ถือบ่น้อ ถือบ่ถือบ่
ครับมึงพี่น้อง
เฮารอลุ้นอยู่พี่จ้ะ
โอ้โหเนาะ
ให้เพิ่นเอาขึ้นมาโคกก่อน
อู้ ขี้โพขี้โพ อด
เป็นไดถือยืนบ่
ถึงอยู่ถึงอยู่ เดี๋ยว ขี้โพหลาย ขาถูบจนถูบเอาเนี่ยพี่น้อง เออเออ กัดมือ
เออแห้งแต่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำเงือบก่อน ต้องเอาขี้โพออกพี่น้อง มันขาสนม ถึกถึก อยากเอาเสียบมาห้อยอีกเดี๋ยว อย่าหลุดเด้อโอ้ ปรับจะเป็นพี่น้อง
อืมจ้ะ
เห็นเนาะ
นี่ละ เป็นแปลนนี่
นี่ บังดูพี่น้องโอ้โหเหยียบตะมอบติ
เออ
บังดูพี่น้อง
มานี่แล้วจ้ะมานี่แล
ดาใส่หัวใส่หาง
้ว
มาแล้วพี่น้องมาแล้ว
โอ้มื้อนี้ถือหางจ้ะ
บังดู เห็นไหมวะ ถุงเขาอยู่ใส่นั่นนั่นเหยียบยุ่น
จ้ะละ
เอามาใส่พี่น้องเอามาใส่ นี่แหละ
มาอีกแล้วจ้ามาอีกแล้ว
มันอยู่ไกลฟังพี่น้อง โอ้ตัวเป็นโลเขาได้พี่น้อง มาดู มันดินลงน้ำกันดินครับพี่น้อง เขาต้องสูบโถงก่อน เขากำหนีแล้วเขาจัง นะครับโอ้
อืม ขาก็ผู้ขาก็เสียวซ้ำ
ว่าถอดนั่น นะพี่น้อง
เออ
มาแล้วพี่น้องมาแล้ว ดินได้เลยบาด
โลคือเก่าจ้ะโลคือเก่า
โอ้โหสุดยอดแล้วครับจักสีเลย
สุดยอดจ้ะ
โอ้ยดีดีเบิ่งดูครับ ไม้แห้ง พี่น้องโอ้บักโลพี่น้อง คุ้มค่ารอคอยเลยพี่น้องเลย
หมานอีกแล้วหมานอีกแล้วขยันเพิ่นยามดอกจ้ะ
เห็น คุ้มค่าที่รอคอยครับ
<laughs>
โอ้ยสมวกคู่ใจมันมาแท้วะ มึงพี่น้อง
สมวกพิฆาตอีหลีจ้ะ
สุดยอด ที่ขาดี
สมวกพิฆาตสมวกพิฆาต
เขาต้องจอบให้มันได้คุ้มพี่น้องมันอาศัยหลายเงี้ยงพี่น้องเพราะว่า มันต้องโดนๆมันต้องขึ้นมากนะครับ
สุดยอดจ้ะ
ต้องอาศัยแบบว่าให้มันลึงไฟก่อนพี่น้อง
ผ่านไปแล้วหนึ่งตัว
ท้ายทำให้พี่น้องเบิ้งสินะครับ อยู่ที่หาอยู่หากินกับบ่ พี่น้องก็ว่า
บ่หาก็บ่ได้กินเนาะจ้ะ
จะก็ว่าจะด่ามาได้อพี่น้องอย่าว่าทารุณเถอะเพราะว่ามันเป็นวิถีชีวิตอากาศหาอยู่หากินเนาะ
อาหารอาหารของคนเนาะ
มันก็คนก็ต้องอยู่ต้องกินพี่น้อง พี่น้อง สุดยอดไปพี่น้อง
สุดยอดจ้ะสุดยอดรอลุ้นจ้ะรอลุ้นรอลุ้นรอลุ้นต่อไปอีกจ้า
ติดตามอีก ไปอีกพี่น้อง
จ้ะปลาเอาไว้แล้วบ่เพิ่นสิไปย่างจอบไหม
นี่ครับ
นี่จ้ะเอาไว้นี่ก่อนจ้ะ
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิย่างมาเอาพายไปน้ำพี่น้อง เขาห้อยโขบมาเจอมาขังเส้นน้ำเลยพี่น้อง เขาสิย่างไปอีก
จอบเบิ่งอีกก่อนจ้ะ
น้ำมันอยากคุณพี่น้อง แต่ดีแต่มันบ่ลง
เป็นฝาเนาะ เอ้า
เฮ้ย ก็เสียงป่าลูกเถอะพี่น้อง
เสียงหยังล่ะ
เสียงบอลพี่น้อง
เสียงหยังเสียงหยัง
โอ้ยบอลน้ำคนมันตีตีเสียงสิง
จ้ะจ้ะ
มันมีแล้วคนกวนลูก ป่าลูกนี่พี่น้อง โอ้น้ำคุณยาวเลยมันแล่นลงไปพี่น้อง พอแล้วมูลูก แต่กับบ่เห็นพี่น้องเพราะว่ามันอยู่ลึก เขาเหยียบลงไปกระไทยเพราะพี่น้องมันแต่ซับนั่นแหละพี่น้องแต่นี่นี่ เขาหยาดน้ำมันกุนทีมันก็เริ่มขุ่นแล้วพี่น้อง เพราะว่ามันลูกมันอยู่ลึก
นี่จ้ะ
เขาก็จะยืนจบ
สภาพน้ำ
ครับน้ำมันขุ่น เดี๋ยวยืนจอบสักพักนึงพี่น้อง ดุนกันพี่น้อง มันบ่มัน ถ้าที่ได้บักไง ไปบ่ไก่พี่น้อง
อืมเอานี่ออกให้นะ
เฮ้ย
เนี่ย
เพิ่นถือไฟหลายอันพี่น้องเอ้ย เอา วางไว้นี่ ย่านไฟไทยทำมันเบิดมันพี่น้อง
คือบ่ล่ะ
โอ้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 
โอ้ตายตายตาย
อาด ถืออยู่พี่น้องถืออยู่
ได้อยู่จ้ะ โอ้
หาเงือบก่อนพี่น้อง
ต้องดักเพิ่นไปก่อน
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเอ้ย
<laughs>
สับสมวกล่ม
เฮาลุ้นอยู่ทางเทิงนี่แหละจ้ะ
มัน
เพิ่นเอาขึ้นมาให้เบิ่งเทิงโคก
ครับเพราะว่ามันต้องหาจกเงือกก่อนพี่น้อง ถือถือบอกว่าถือ
ตัวใหญ่ส่ำโตหันบ่จ้ะถ้าเบิ่ง
บอกบอกแต่ว่ามันหาเงือบอยู่พี่น้อง มันยากน้ำหาเงือบ ไปเอานี่ละ
โอ้
นี่ละมันบ่ขี้เล่ได้พี่น้อง บ่ขี้เล่พี่น้อง
มาอีกแล้วหนึ่งตัว
บ่ขี้เล่ได้พี่น้องบ่ขี้เล่เด้ มึงดูพี่น้อง
บ่ใหญ่เป็นโตหันแต่ก็โอ้บ่ธรรมดาจ้ะ สุดยอดสุดยอด
วับวับวับนี่หัววับ
พูนถุงเฮา
เดี๋ยวเดี๋ยว
จังค่อย
เอาไว้นี่แหละ
อือ
เอาจับไว้ทำหมกไว้
มา
มันมันสิดิ้นเลย เดี๋ยว
เพิ่นไปเอาถุงมาใส่ก่อนจ้ะ
ถุงใส่ก็แล้วยังค่อยถอดพี่น้อง
ตัวงามๆ สงสัยสิแม่นตัวผู้บ่ตัวนี้จ้ะ อีกแล้วหนึ่งตัว
ตัวผู้มันยาว
เอาตัวผู้มันแล้วตัวแม่มันก็สิเฝ้าลูกจ้ะ
แม่นครับห้อง มันจะมีสองตัวห้องกับตัวเดียวพี่น้อง ให้ตัวแม่มันเฝ้าลูก ส่วนมากตัวผู้สิมาเร็ว ถอดเลยครับนี่แหละ
อู้เสียวสมอง
นี่ โอ้โหพี่น้อง สองตัวรุ่นรุ่นเลยพี่น้อง โอ้โหสุดยอด
มินิมินิเลยจ้ะ
นี่แต่
สวยๆ
รุ่นบิ๊กๆเลยพี่น้องคุ้มเลย มัดปากก่อน
คุ้มค่าอยู่จ้ะคุ้มค่าอยู่
คุ้มค่าอยู่ อันนี้ก็จิ จากทุ่มแล้วบุ
สามสี่หาทุ่มหนูมั้งป่านนี้
อืมเพราะว่าหมกเงือกระโดนเติบ
จอบตั้งโดนเนาะ เพิ่นจอบเป็นชั่วโมงเพิ่นจังค่อยเอิ้นจ้ะ จนว่าสิได้เห็นตัวจังค่อยเอิ้นให้มาถ่ายเบิ่งให้เบิ่งจ้ะ
โอ้พี่น้อง มันตัวนี้ดูตัวนี้ก็งามพี่น้อง นี่มันหัวยาวพี่น้องเป็นตัวผู้คันแม่นตัวแม่มันสิหัวสั่นนี่ก็ นี่ก็ตัวผู้ครับหัวยาวแต่นี่รุ่นใหญ่ครับ คันตัวแม่มันสิหัวปุ่มๆสั่นๆนี่มันตัวยาวพี่น้อง มีแต่ตัวผู้พี่น้อง
จ้ะจังค่อยถามเบิ่งอีกจ้ะฮะเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นสิจอบเบิ่งอีกจะเข้า
ครับผม เดี๋ยว สิไปลุยอีก
จ้ะ นี่จ้ะเพิ่นว่าเพิ่น พอแล้วบ่รู้ว่าสิเห็นบ่เห็นจ้ะพี่น้อง
อย่าโมลงมันพี่น้อง
ลูกมันบินแล่นอยู่หล่อน อืม
โอ้ยฟังเสียงขึ้น
เสียง
ตาย ตายเด้อพี่น้องเลย
คือว่า
บ่ถือ ถือปลาใหญ่พี่น้อง เต็มเต็มเต็มเลย โอ้เสียดายพี่น้องเลย เบิ่ง
แม่ง
ได้
เอามาหยังปลาแบบนี้
โอ้ยมันก็ต้องเอาไปถอดทั้งโคคือเขาถือไม้นะพี่น้อง เอ้ย
โอ้ยพลาดแล้วจ้ะ
มาดูครับ มันอยู่ใต้อยู่ข้างไม้มัน สมองมันห่างครับโอ้ย
ได้ปลางามจ้ะ
มาดูแตกเบิดพุ่น โอ้ถอดมาขึ้นแล้วพี่น้อง โอ้
หัก
ตาย
คือแท่งแม่นแต่แท่งใหม่นะ พลาดจะพลาด
ไม่มันจมน้ำเนาะ มันอยู่ข้างไม้เนาะ ปาด
หัก อย่างเดียวสำตัวนั้นวะ
ติดสองเงียง นี่เอง เอาเหยียบเหยียบไปไหน
โอ้ยโทษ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  พลาดจะพลาด
โอ้ยผ่านแล้วพี่น้อง ตายตายทาบักโดน
มันก็ต้องมีพลาดมั่งแล้วเนาะ
เออพลาดมั่งแล้วพี่น้องมันข้าไม่ โอ้หมูลูกมันแตกกระเจิงเลย ถือไหมพี่น้อง พูดอะหมูลูก
ตื่นคนแตกไปคนละลายแล้วลูกมัน แล้วเขาบ้านเฮาจ้ะ
ครับพี่พาน้องมาเพิ่งลูก เถิดเออ ลูกหมูใหญ่เจอพี่น้องปลาปักเป็นโลคือเขาได้พี่น้อง เดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งลูกมัน โอ้เสียดายพี่น้อง แทงพลาดแล้วพี่น้อง ถึงไม่จมน้ำไหมพี่น้องโอ้ยเสียดาย หมูลูกมันครับ เดี๋ยวมันกลับมา ก็จะกลับบ้านแล้วพี่น้องมันบ่ไหวแล้ว เห็นบ่ครับ น้ำขุ่นเนี่ยเด้อพี่น้องเห็นบ่ หมูลูกแตกกันแล้วเดี๋ยวก็เขา เดี๋ยวรอให้แม่มันมาน้ำมันขุ่นแล้วเขาจอบบ่ได้แล้ว ไปพี่น้องเขา โอ้ยเสียดาย แทงมันอยู่ อยู่ขางไม้อยู่ครับพี่น้อง แทงไปมันก็ใส่เต็มๆเลยล่ะป่าไม้ โอ้ย พลาดแล้วพี่น้องบัดนี้ ก็บ่เป็นหยังพี่น้องไป เขาก็ได้ มันค่อยขึ้นไปไปเลาะไปเรื่อยๆแล้วก็ ไปขึ้นหารถพอดีพี่น้องไป
จ้ะสรุปแล้วจ้ะว่า
โอ้
ได้สองตัวตัวหนึ่งแทงบ่ถึก
แทงเบิด สองตัวครับพี่น้องตัวนั้นคันนั้นก็จะได้ทราบพี่น้องโอ้ย
อืมมันก็ต้องมีพลาดมั่งล่ะ
โอ้มันกระทาด่วนเนาะ ไม่จมน้ำแล้วพี่น้องดำตึบโลด
งามแต่งาม
โอ้งามครับสุดยอด
ดีก็ซื้อเขากินเนาะ
แมนครับโอ้ซื้อกินแพงเลยพี่น้อง
<laughs>
ปลาคอใหญ่นี่โลเท่าไร ขายเป็นโลละ ร้อยเศร้าดิร้อยยี่
ร้อยห้าก็มีแล้วแต่สองร้อยก็มี
ร้อยห้าก็มีตัวใหญ่มันสิแพงครับ สองร้อยคันรุ่นโลขึ้นนี่มันสิเป็นสองร้อยครับโลหนึ่งคันปลาน้อยมากก็ รุ่นกลางก็ร้อยยี่สิบ คันรุ่นน้อยลงมาอีกแปดสิบเด้ มูนี่มันสิเป็นร้อยกว่าสองร้อยครับพี่น้อง โลละเด้ ร้อยห้าสิบร้อยยี่แล้วแต่
ตายไปแล้วคือบ่ดิ้น
บ่ตายครับบ่ตาย บ่ตายครับสังเกตเบิ่งเงือบมัน บ่ตายครับเห็นบ่ เห็นบ่เวลาพลิกคิงมันสิเงือบเห็นบ่บ่ตาย
บัดนี้เราก็สิเมียบ้านเมียช่องเรา
มีตัวนี้ก็บ่ตาย
สิเฮ็ดหยังกินก็จั่งค่อยรอลุ้นรอเบิ่งจ้ะ
รอรุ่นพี่น้อง
ว่าสิเฮ็ดอิหยังกิน
โอ้ย ลุยลงห่ำเลยเลิกเด้อครับพี่น้องว่างั้น โอ้จังพี่น้อง
เข้าบ้านเข้าช่องเราน่ะดึกแล้ว
หกทุ่มประมาณหกทุ่มพี่น้องก็ได้เบิ่ง
พวกหาหอยบ่ทันได้ขึ้นอยู่เดะจ้ะ
นี่เพิ่นมือกล้องเพิ่นไปหาหอยครับผมไปหาปลา
หาหอยท่าเพิ่น
น้ำพอกับจังเอิญกันครับพี่น้อง ได้หอยหลายเติบเลยเด้ นี่แหละครับมาแล้วอย่าเสียเที่ยวพี่น้อง เขาผู้หนึ่งแท่งปลาผู้หนึ่งเก็บบักหอยครับมัน มันก็ได้บักหอยแน่ได้ปลาแน่มันก็ ทุนการใส่ใจเข้าไปการหาอยู่หากิน นี่แหละครับคนอีสานเป็นสิละ สืบทอด วัฒนธรรมอีสานเก่าๆตาพ่อตาแม่พาเฮ็ดเนาะ ต้องหาอยู่หากินให้ได้การซื้อเขากินมันก็บ่ไหวพี่น้อง วันนี้ก็จะเข้าบ้านเข้าซองก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะครับเนาะที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เฮา ก็ให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนครับความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มี สำหรับผู้ใดเดินทางตลอดปลอดภัยสุขสุขคนนะครับ ผู้ใดเหตุการณ์เฮ็ดงานก็ให้เจริญเจริญพี่น้องสำหรับมื้อนี้อีสาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องครับสวัสดีครับราตรีสวัสดิ์พี่น้อง
สวัสดีจ้า